สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Day in Life หรือว่าชีวิตประจำวันของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันหนึ่งผมทำอะไรบ้าง ไปครับ
Eyes in the sky,
ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ทุกเช้าผมก็จะมาซ้อมมวยนะครับ ก็เป็นซ้อมมวยนี้ก็เป็น cardio ของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมทำยังไง
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you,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  for you.
มื้อแรกผมจะทำไข่ผัดกับเนื้อนะครับ ผมจะใช้สเปรย์อันนี้นะครับ มันไม่มีแคลอรี่ ขนมปังเข้าไปอบก่อน เนื้อเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ไปเลย ผมกินสองฟอง เรียบร้อยครับ อาหารมื้อนี้ของผม มื้อแรกของวัน มีไข่ มีเนื้อ แล้วก็มีขนมปังนะครับ อืม น่ากินไหมล่ะ อันนี้มันก็เหมือนโปรตีนกล่องนะครับ มันเรียกว่า muscle meal ครับ มัน แต่ผมว่าเรากินแบบเอาแบบชงเองดีกว่าที่ใส่ผลไม้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็กินแบบง่ายๆ เร็วๆ ผมก็จะกินอันนี้กับยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับ เพื่อให้ได้คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนตอนนี้ผมก็ถึงฟิตเนสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนผมจะเข้าไปเล่นฟิตเนสนะ ผมชอบมานั่งฟังเพลง ให้มันแบบรู้สึกมันนะครับ แล้วผมก็ค่อยเข้าไปเล่นฟิตเนส อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมเล่นอะไรบ้าง มาครับ
Young ones, young ones, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young ones, young ones, but we live for, we live for, we live for forever. We can dream all night till the sun rises. They say you're only young ones, young ones, but we live for, we die for, we live for forever.
We live for forever.
โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เล่นแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมกลับมาถึงบ้านแล้ว ผมจะกินอะไร ไป โอเคครับ นี่ผมก็กำลังจะทำโปรตีนเชคกินนะครับ มาดูกันดีกว่าผมทำยังไง ที่จริงผมจะใช้นมนะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีนม ผมก็เลยใส่น้ำแทน ว่าใส่น้ำก่อนเลย วันนี้ผมกินกล้วยอย่างเดียวนะครับ ปกติผมกินสตรอเบอรี่ด้วย ใส่โปรตีน สองสกู๊ปครับ โอเคครับ อือหือหก อร่อยครับ อ่าวันนี้ผมกินสุกี้นะครับ น้ำก็เดือดแล้วตอนนี้ มันก็จะมีหมูนะครับ ผมจะเลือกหมูที่ไม่ค่อยมีไขมันนะครับ มีเต้าหู้ มีปลาหมึก มีกุ้ง ลูกชิ้น เห็ด แล้วก็ผักกาด อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของผมนะครับ แล้วก็มาถึงมื้อที่ห้าของผมแล้วนะครับ ผมจะกินกับหมูเต้าหู้แล้วก็ผักนะครับ แล้วก็มีข้าว
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเข้านอนแล้ว อันนี้คือมื้อสุดท้ายของผมนะครับ ผมกินไปนิดนึงแล้ว อันนี้มันก็เป็นน้ำผสมกับเวย์โปรตีนหนึ่งสกู๊ปนะครับ ผมก็หวังว่าคุณคงสนุกกับคลิปนี้นะครับ ชีวิตประจำวันของผม ถ้าคุณมีคำถามอะไรก็โพสต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือไม่ก็โพสต์ไว้ที่ ไอ จี ของผมนะครับ โอเคครับ งั้นผมไปเข้านอนก่อนครับ สวัสดีครับ